นะคะเป็นอิสระต่อการครอบงำนะคะครอบงำของรักโลภโกรธหลงโมหะโทสะนั่นเองค่ะจิตนี้จะได้รับการยกระดับจิตนะยกระดับใจทำไมต้องมาเปิดไพ่พรหมยะไอเปิดไพ่ยิปซีให้ยกระดับจิตนี่แหละค่ะพอไพ่ออกมาอุ๊ยไพ่แบบนี้ยกระดับจิตแบบไหนคะนะก็ยกขึ้นมาในการดูแลพ่อแม่สำนึกรู้คุณแล้วก็ไพ่ยุพินนะเป็นไพ่ฤาษีถือถือตะเกียงอ้อหนูต้องสงบสติอารมณ์นะเพราะฤาษีเขาก็ไม่ ไม่บ่นไม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เออแฟนเป็นอัศวินม้าขาวอัศวินม้าขาวคือผู้ชายที่มีเสน่ห์อ่ะเราก็ต้องควบคุมเสน่ห์ของสามีด้วยการเราต้องมีเสน่ห์มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยโอ้ยทำไปเลยลูกเลิศนะคะใครอยู่กับแม่สนุกคนที่เขาดูดวงกับแม่เขาบอกอยู่ดูกับคนอื่นโคตรเครียดเลยดูกับแม่ครูนะโอ้โหสนุกมากเลย นะคะและเมื่อจิตเราเป็นอิสระเราจะดึงดูดนี่แหละ เราก็บอกไปเลยว่าสามีรักสามีหลงนะตุ๊กเธอก็โปรแกรมไปเลยเดี๋ยวเธอก็ได้คนมาจีบใหม่นะและจิตที่ทรงพลังที่สุดคือจิตแห่งความมั่งคั่งจากจิตภายใน มั่งคั่งด้วยความอุดมสมบูรณ์ของเรานะคะ เราจะดึงดูดสามีนะดึงดูดความรักที่ยิ่งใหญ่ มากมายล้นเหลือเราเลยมาจากจิตที่เป็นผู้ให้ และยินดีแบ่งปันนะแบ่งปันไม่ใช่แบ่งปันสามีเนาะแบ่งปัน <laughs> เดี๋ยวตุ๊กบอกเฮ้ยแบ่งปันสามีเลยจะไปใจเดี๋ยวก็ที่มีจดไดกันเองเดี๋ยวก็มาเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบ่งปันเงินทองนะคะข้าวของของมีค่าบ้างนะทำบุญทำทานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนั้นนะคะขอบคุณศูนย์